ในรู้ของแต่ละบุคคลที่รู้ นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นปัจจตัง ถึงจะ เป็นใครมาพูด อะไรยังไงมาเฉลยมาเล่าเรื่องเก่า ทำแบบนั้นแบบนี้มันเป็นไปแบบนั้นแบบนี้ คือมันคือสิ่งที่เขาเล่านะเขาก็เอาที่เขารู้เขาเข้าใจ เล่า แต่ไอ้ที่เราเข้าใจมันไม่เหมือนที่เขาเล่า คือเวลามันเข้าใจมันก็จะเข้าใจแบบที่ตนเองเข้าใจ มันจะคลายมากคลายน้อยมันก็คือขึ้นอยู่กับว่าความชัดเจน มันก็คือความชัดเจนนั่นแหละก็คือ คำตอบต่างๆมันก็อยู่ที่ รู้ของแต่ละ บุคคลนี่แหละ รู้แล้วมันเคลียร์ไหม หรือว่ามันต้องรู้ซ้ำบางเรื่องบางราว ก็ต้องอาศัยก็คือมันมีแต่เรื่องเดิม เรื่องเดิมก็คือ สัญญาอุปทานสัญญาพวกนี้แหละ มันเป็นของพวกนี้ก็คือนำให้เกิดภพเกิดชาติอุปทานสัญญา เท่านั้นแหละ ก็คือเพราะความที่ว่าเป็นอุปทานในสัญญาอุปทานยึดในความจำจำว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรต่างๆตอนนี้เพราะว่ายัง ที่มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า คือความไม่รู้ไม่เข้าใจตามจริงแต่ถ้าหากว่า เรามาดูมันชัดๆเนี่ยก็จะเห็นว่า สิ่งที่มันเป็นเพียงความรู้สึกหนึ่ง มันไม่มีรูปร่างลักษณะ ให้ไปดูไปเห็นนะแต่มันรู้ถึงมันได้มันเข้าใจถึงมันได้ มันเป็นการผลักดัน ส่งต่อกันและกันออกไปให้มันไปเกาะเกี่ยวเป็นเรื่องเป็นราวเข้ามาแล้วก็หมุนเวียน วนเวียนอยู่เนี่ยคือมันก็อยู่ในเรื่องราวของความคิดปรุงแต่งอารมณ์ความรู้สึกหมุนวนอยู่อย่างนี้เนี่ยอันของเดิมๆตอนนั้นนะ ของเดิมๆตอนนั้นก็คือที่มันไม่ถูกรู้ตามจริงมันก็ไม่ถูกสะสาง ถ้ารู้ตามจริงมันก็จะคลายความ เป็นจริงมันจังความอัดแน่นในทุกเรื่องทุกราวคือความอัดแน่นในความมีความเป็น ว่าเราเป็นเขาอะไร ต่างๆเนี่ย มันจะคลายออกมันก็จะเป็นความ ที่มัน เบาบางคือเบาบางก็คือเหลือน้อยจืดจางจืดจางลงอย่างเงี้ย นี่แหละ มันจะหายมันจะหมดไป มันจะสิ้นไป วันไหนเวลาไหนอันนี้คือไม่รู้ได้ ก็ต้องอาศัยเรียนรู้อย่าง ที่รู้นี่แหละไป มันจึงระยะเวลาของแต่ละบุคคลมันจึงไม่เท่ากัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับใครเราจะเอาเรื่องเล่าต่าง ไปตีเทียบวัดกับใครอะไรยังไงก็คือไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันบางคนจางคายช้าบางคนจางคายเร็ว มันก็อยู่ในเรื่องของที่ว่าปฏิบัติในแหละการปฏิบัติ แบบสุข ปฏิบัติแบบสบายหรือว่าสุขาปฏิปทาอย่างเงี้ยแล้วก็ปฏิบัติแบบลำบากเงี้ย แล้วก็มันก็มีเหตุให้ถึง แล้วบรรลุ หรือว่าพ้นช้าพ้นเร็วก็ต่างกัน ปฏิบัติแบบลำบากบรรลุเร็วก็มีบรรลุช้าก็มีปฏิบัติแบบสบายบรรลุเร็วก็มีบรรลุช้าก็มี มันจึงแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วก็บรรลุเร็วมันก็เร็วก็ไม่เท่ากันด้วยก็คือในเวลามันก็ไม่เท่ากัน มันจึง เอาแน่เอานอนไม่ได้ เขาเรียกว่านี่แหละเขาเรียกว่าไม่จำกัดเวลา คืออากาลิโกคือไม่มีเวลา ไม่มีเวลากำหนดว่าต้องบรรลุเวลานั้นเวลานี้ไม่มี มันพร้อมที่จะบรรลุได้ตลอดขึ้นอยู่กับว่า ปัญญาใครมันจะ รู้แจ้งเวลาไหนนั่นเอง มันจะรู้เฉพาะสิ่งที่รู้ได้นะ คือของใครก็ของใครใครรู้เท่าไหร่มันก็คือก็เท่านั้นนั่นแหละรู้ว่ามันมีเท่า คือทุกอย่างมันมีเท่าที่รู้นั่นแหละ ฉะนั้นก็คือรู้เท่าที่รู้เนี่ย มันก็มีแบบพวกที่มีฤทธิ์ญาณชันเดชหรืออภิญญาเนี่ยอันนี้ก็คือเขารู้มากมายเยอะแยะ คือโน่นเขาไปรู้อะไรต่อมีอะไรควบคุมนู่นนี่นั่น ความคิดของคนนั้นคนนี้เสียงอย่างนั้นอย่างนี้ ก็คือ ภพภูมินั้นภพภูมินี้เนี่ยอันนี้ ก็คือมันก็ไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกัน ทีนี้คือจะให้ทุกคนไปรู้เหมือนกันทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ ก็คือใครจะรู้แบบไหน ใครจะรู้แบบไหน มันก็คือรู้เท่าที่รู้นั่นแหละรู้เท่าที่รู้แบบ ใครรู้แบบไหนก็คือก็ของเขาแบบนั้น อย่างเงี้ยมันก็เหมือนพระบาหิยะเห็นไหมยกตัวอย่างพระบาหิยะ ท่านก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายเห็นไหมนี่คือ ท่านก็บรรลุเฉพาะหน้าเลยเพียงแค่ว่าพระองค์ตรัสไม่เยอะเลย ก็คือว่าเห็นสักแต่ว่า จงมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ท่านมองยังไงอ่ะก็คือมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่าซึ่ง ผู้คนก็นำประโยคพวกนี้มาอธิบายกัน เยอะแยะ มองโลกนี้เป็นของว่างเปล่าบางคนก็บอกว่าว่างไม่เหมือนบางคนก็ว่างว่าว่างแบบนั้นว่างแบบนี้มันมีแต่ สำนวนโวหารที่คิดไป ที่พูดไปจากการคิดเอาแต่ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยก็คือ มันก็จะเข้าใจไปเลยว่าว่างนี่คือ มองโลกนี้เป็นของว่างเนี่ยคือมันว่างยังไง ความยึดในทุกสรรพสิ่งแต่ทุกสรรพสิ่งมันยังคงเป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันคงเป็นอย่างนั้นคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันเป็นอย่างของมันอย่างนั้นแต่ว่าทีนี้ก็คือสิ่งที่มัน หดลงก็คือพอใจยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันจะหดลงของมันเองแล้วก็ สุดท้ายมันก็หมดมันก็ขาดสิ้นเชิงมันก็ นั่นแหละไม่มีพอใจยินดีกับอะไรต่างๆกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่างๆทั้งสิ้น แต่ทุกอย่างมันเป็นปกตินะขันธ์ห้าก็ยังมีปกติยังมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนปกติ มีปกตินั่นแหละ มีความรู้สึกนึกคิดเป็นปกติ มีการหิวมีการ ร้อนเป็นปกติตามสมมติว่ายังไงทุกอย่างที่เป็นสมมติก็ยังคงปกติสมบูรณ์อย่างนั้นเราต้องดูตรงที่ว่า ไอ้รู้เนี่ยมันไปรู้ มันอยากรู้หรือว่ามันรู้มันอยากรู้หรือว่ามันรู้เพราะว่ามันมีเหตุให้รู้ ก็นั่นแหละเพราะหากว่ามันยังไม่เคลียร์มันก็ย่อมสงสัย ก็เป็นธรรมดาความอยากก็ย่อมมีเป็นธรรมดา เพราะมันยังไม่เข้าใจ แต่ถ้ามันเข้าใจมันก็จะหายสงสัยมันก็ไม่อยาก
ค่ะ
ก็อย่างนี้แหละคือความพลัดพรากเนี่ย มันอยู่ในปกติชีวิตนี่แหละแต่ผู้คนไม่รู้ว่าพลัดพรากก็ไปคิดว่าการล้มหายตายจากกันมันคือการพลัดพรากก็นั้นไปคิดเอาสุดโต่งเกินไป ก็นี่แหละมันถึงต้องรู้ให้ถูกจุดยังไง รู้ให้ถูกจุดเกาให้ถูกจุดมันก็จะเข้าใจหายสงสัยแล้วมันก็ตรงเรื่อง เพราะทุกอย่างมันเกิดอยู่ตรงไหนมันเกิดอยู่ที่นี่มันเกิดอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ความคิดเนี่ย มันก็จะรู้เห็นของมันว่ามันเกิดที่นี่มันหมุนเวียนสับเปลี่ยนก็คืออยู่ตรงนี้ นั่นแหละก็คือภพชาติหรือว่าทุกอย่างตรงนี้แหละ กรรมวิบาก อะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้แหละก็อยู่ที่เจตนารู้ ทุกอย่างมันจึงไม่เกี่ยวกันไงมันจึงไม่เกี่ยวกัน มันจึงไม่มีอะไร ที่จะเกี่ยวกันแต่ว่าที่มันเกี่ยวเพราะว่ามันยังไม่เข้าใจเท่านั้นเองก็เลยว่า มันเกี่ยว เราไปเอาแปลสำนวนภาษามาเทียบ มันก็เพี้ยนไปละ เราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจ อย่างที่เราเข้าใจ เราจะให้สำนวนภาษามันลงกัน หรือจะปรับให้มัน คือเป็นประโยคเดียวกัน อันนี้คือมันไม่ได้คือแต่ละคนมันจะมีการเข้าใจ คือมุมมองอาจจะต่างกันมันก็คือเรื่องเดียวกัน ฉะนั้นก็คือเรื่องเนี้ยเรื่องการปฏิบัติธรรมมันจึงเป็นสิ่งที่แบบว่าเรื่องผู้อื่นอย่าไปสนใจสภาวะธรรมคนอื่นอย่าไปสนใจ เราสนใจแต่สภาวะธรรมตนเอง เราถึงเราจะรู้สภาวะธรรมคนอื่นมีหูทิพย์ตาทิพย์ ไปรู้กิเลสไปรู้ว่าเขามีชู้มีเมียน้อยลักลอบเอากัน มันก็ไม่ช่วยให้เราก็คือพ้นทุกข์ได้ยกเว้นแต่ว่าเรารู้เรานี่ แล้วก็ตรงนั้นน่ะก็คือการที่รู้ภายนอกนอกจากจิตใจตนเองกายใจตนเอง หลังแต่เป็นสมุทัยเท่านั้น เหตุให้เกิดก็คือมันเกิดการรับรู้มันเกิดสัญญามันเกิดการขุ่นมัวมันเกิดการสับสน ฉะนั้นก็คือตนเองนี่แหละ ตนเองรู้ตนเองใครจะอะไรยังไงก็คือนั่นก็คือทำใครทำมัน เนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านจะกำชับ หรือพระพุทธเจ้าท่านก็พูดจริง คือมันเป็นปัจจตัง ฉะนั้นก็คือความอยากเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจเพราะอยากปุ๊บเนี่ยมันเหมือนไม่ได้อยาก ถ้าไม่รู้ไม่เห็นมันก็คือไม่เห็นอยากไม่รู้เห็นอยากมันก็ไปแล้วไปตามหน้าความอยากแล้ว มันถึงต้องรู้อารมณ์ความคิดอารมณ์ความคิดเป็นสิ่งที่ นักปฏิบัติทุกคนต้องรู้คือก่อนจะถึงเส้นชัยก่อนจะถึงปลายทางมันต้องผ่านพวกนี้ไม่ผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้หรอก มันต้องผ่านเท่านั้นแต่ว่าก็อย่าไปยึดตามคำพูดนะอย่าไปยึดตามอักษรนะว่าอารมณ์ความคิดคือมันไม่ใช่อารมณ์มันไม่มีความคิดเท่านั้นแต่มันคืออย่างที่รู้นั่นแหละ ตรงนั้นมันจะจบปัญหาได้ไงเขาเรียกว่าตัดสำนวนภาษา คือตัดสำนวนภาษา ตัดสำนวนภาษาสมมติต่างๆออกไปแต่ว่ามันอาศัยความรู้สึกมันอาศัยคือรู้ความรู้สึกตรงนั้นแหละคือธรรม คือธรรมที่ทำให้ หายสงสัยจบกิจสิ้นสงสัยได้ เราจะไปเอาสำนวนโวหารมาตีผิดถูกไม่ได้ แล้วก็ พยายาม ก็คือพยายามอย่าไปอธิบายมัน ตรงนี้แหละมันจะผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่สนด้วยคือมันจะไม่สนสภาวะธรรมของใครด้วยจะไม่สนใจใครด้วย ใครจะมาจับผิดจับถูกว่า ตรงไม่ตรงก็คืออันนั้นก็คือมันคือความคิดเขาแล้วมันคือที่เขาปรุงแล้วไม่ใช่เราปรุง ดังนั้นมันคือความมั่นคงเนี่ยมันคือมั่นคงที่จิตใจก็คือมั่นคงอยู่ที่รู้เนี่ยรู้กายรู้ใจรู้ลมความคิด ตนเองนี่แหละสำคัญที่สุด มันก็จะลงเรื่องที่เราเคยพูดอยู่บ่อยว่า เตือนตนจงกล่าวจงเตือนตนอยู่เสมอนั่นก็คือการรู้ตนเองอยู่เสมอนะ เวลาไปคิด ว่าคนนั้นคนนี้เขา ไม่ตรงตนเอง อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จะไปทำความเข้าใจของสิ่งภายนอกมันก็ไม่ใช่เหตุนะ เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่จะจบเหตุคือมันไม่ใช่เหตุที่ทำให้จบ แต่มันเป็นเหตุที่ทำให้เกิด ถ้ารู้ภายนอก แม้แต่ภายในเนี่ย ถ้ารู้ภายในแล้วก็มันยังไปยึดอีกนะคือไปยึดมันอีกเนี่ยมันก็ ไม่จบเช่นกัน ฉะนั้นก็คือมันจึงเป็นเพียงแค่ว่า รู้หรือว่าดูมันเฉยๆ ที่ครูบาอาจารย์ชอบเรียก ผู้รู้ผู้รู้ผู้ดูจริงๆมันก็ ผู้รู้ผู้ดูไม่มีเราก็เลยพยายามไม่ใช้คำว่าผู้รู้ผู้ดู แต่บอกแต่ว่ารู้ รู้หรือดูมันเฉยๆ มันจะเป็นคำที่สั้นเข้ามาอีก เพราะคนที่ติดในสำนวนภาษาบอกว่าผู้รู้ผู้ดูมันก็จะคิดว่าผู้รู้ ผู้เนี่ยก็คือเป็นเรา ผู้รู้ผู้ดูเนี่ยก็คือเป็น เราดูเรารู้ จริงๆมันก็แค่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งแค่ แค่รู้มันรู้สิ่งถูกรู้นั่นเองหรือธรรมชาติรู้ธรรมชาติ ธรรมชาติรู้ธรรมชาติ หรือว่ารู้กับสิ่งถูกรู้นั่นเอง มันก็ไม่ใช่อะไรทุกอย่างที่เราพูดด้วย ดูขันธ์ห้ามันเป็นธรรมชาติของมันดู ให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติที่นิ่งเงียบมันเงียบของมันมันทำงานเงียบของมันทั้งหมด ไอ้ที่มันไม่เงียบเพราะว่าความคิดนี่หรือว่าสัญญาเนี่ยคือความคิด มันปรุงไปดึงเอาสัญญาขึ้นมาเปรียบเทียบมัน ทุกอย่างที่รู้เห็นมันจึงไม่เกี่ยวกับเลยไม่เกี่ยวกับคำพูดสำนวนภาษา อะไรต่างๆไม่มีอะไรต้องไปพูดถึงมัน อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือการประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติที่มันทำให้รวดเร็ว อยู่คนเดียวก็อยู่ความเงียบให้มันเป็น อยู่ความเงียบให้มันเป็นมันก็คือว่าไม่ต้องอะไรอ่ะคืออยู่เงียบๆเนี่ย ไม่ต้องไปส่งออกไปดูอะไรทางนั้นอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆก็ มันรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปก็ดูมันนั่นแหละไอ้ที่ว่ามันรู้สึกว่าขาดอะไรไปมันคืออะไร เป็นอุปทานหรือเปล่าเป็นความอยากหรือเปล่า ก็ต้องอยู่เงียบๆให้มันเป็นนั่นแหละเขาเรียกว่าวิเวก วิเวก ดังนั้นต้องรู้จักความอยู่คนเดียวหรือว่าความเป็น คือสันโดษอ่ะ รู้จักสันโดษให้มันเป็นรู้จักการอยู่คนเดียว อยู่หนึ่งเดียวอยู่เดียวให้เป็นการที่จะพ้นไปได้เนี่ยก็คือมันหมดอะไรมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะมันไม่เกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะ มันไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นก็คือมันต้องอยู่แบบที่ ให้รู้เห็นอารมณ์ที่มันก็คือให้รู้เห็นที่ว่า ไม่มีอาการเกี่ยวกับอะไรอะไรทั้งสิ้นให้มันได้ มันก็คือก็การไม่มี มันไม่มีความรู้สึกกับสิ่งใดสิ่งใดนั้น อันนี้มีความรู้สึกว่าพอใจไม่พอใจ